ไม่ใช้ครีมไม่ใช้ whitening แล้วทำยังไงให้หน้าใสโกงผิวเลยแบบ hack ผิวฝ้ากระถ้ามันดีขึ้นได้นะรอยสิวก็คือต้องหาย แล้วถ้าลองตัวเนี้ยเราไม่ใส่ก็คือจบนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> ทุกคนคือเข้าเรื่องเลยนะวันเนี้ยรีบคือมีคนทักมาหาบูมเยอะมากเรื่องแบบหน้าขาวเป็นสิวแต่คืออยากหน้าขาวกันมากใช่แล้วบูมก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากหน้าขาวแต่จริงๆเชื่อว่าทุกคนบูมอ่ะไม่ค่อยอินกับเรื่องหน้าขาวเท่าไหร่แต่โคตรอินกับเรื่องหน้าใสอ่ะแล้วก็เป็นคนหนึ่งทุกคนที่แบบกลัว whitening มากเพราะส่วนใหญ่ทุกคน whitening จะมาในรูปแบบครีมก็คือกลัวครีมมาแหละก็คือรู้ไงว่าครีมอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับผิวตัวเองเท่าไหร่แล้วอยากหน้าขาวอยากหน้าใสแล้วรู้ป่าวว่าไม่ใช้ครีมไม่ใช้ whitening แล้วทำยังไงให้หน้าใส จริงๆมันมี trick อยู่นิดเดียวแบบเป็นการแบบ hack ผิวตัวเองเลยอะคือก่อนอัดคลิปอะก็แบบจะมาบอกดีไหมวะหรือไม่บอกดีวะก็แบบเถียงกับตัวเองพักหนึ่งทุกคน <laughs> แต่ก็เอาเหอะจริงๆจะมาเล่าว่าความหน้าใสเอยใดของบูมเนี่ยก็คือบำรุงนั่นแหละแน่นอนว่ามันต้องบำรุงอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าเราอะโกงผิวเลยแบบ hack ผิวโดยปกติคนเรานะครับทุกคนถ้าอยากให้สิวหายทำไงใช้เซรั่มสิวอยากหน้าใสทำไงหาครีมหาเซรั่มหน้าใสมาใช้มันก็ได้ทุกคนมันก็ถูกด้วยแหละใช่อยู่แต่สำหรับบูมนะบูมคิดแบบไกล กว่านั้นมากส่วนตัวเลยนะบูมคิดว่าแบบเซรั่มที่เคลมเรื่องหน้าใสอะได้แต่ความใสอะมันก็แค่แบบระดับหนึ่งปะเพราะตัวความเข้มข้นของเซรั่มอะทุกคนเขาทำมาแบบสำหรับคนที่แบบปกติอะคือเราต้องคิดให้มันแบบไกลกว่านั้นมากแล้วคืออะไร
ที่รักษายากๆเราต้องใช้ความเข้มข้นของเซรั่มที่แบบสูงกว่าเยอะกว่าครีมหรือแบบการรักษาหน้าใส
คิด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 ก็คือฝ้ากระไง ฉลาดอะภูมิใจ
Oh my god! ว้าว
คือบูมเนี่ยไม่มีฝ้ากระนะแต่ชอบที่เอาเซรั่มที่เคลมเรื่องผิวด้วยเรื่องฝ้ากระด้วยแล้วก็มาบำรุงหน้าตัวเองพอเซรั่มแบบเนี้ยทุกคนความเข้มข้นอ่ะจะโคตรแบบสูงมากแล้วคือคนที่เป็นรอยสิวแบบบูมเยอะๆเนี่ยต้องชอบ
เพราะเขาเคลมถึงเรื่องฝ้ากระไปแล้วเรื่องรอยสิวเล็กๆเนี่ยคือจิ๊บๆไปเลย
คือเอาจริงๆนะถ้าบูมจะมานั่งบอกว่าใช้เซรั่มแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นจบแล้วหน้าใสแล้วคนก็จะมาประนามมาด่าบูมว่าอ้าวอย่างงู้นอะอย่างงี้อะคนใจบาปแล้วใช้ตัวไหนอยู่แล้วตัวไหนดีแล้วยังไงทำไมไม่บอกเม้นคือตาแตกอะเราจะทำกันถึงขนาดนั้นได้ยังไงเนาะ <laughs> จริงๆอะทุกคนบูมเคยรีวิวไปบ้างแล้วคือบอกอ้อมๆไปบ้างแล้วอาจจะไม่ได้พูดตรงขนาดนี้ไม่เชื่อลองไปย้อนดูเอาแต่วันเนี้ยขอไม่เอาตัวเดิมนะเพราะเดี๋ยวมันซ้ำวันนี้นะครับทุกคนเอาตัวนี้ละกัน KARA Skin Absolute White Rapid Brightening and Smooth Serum คือเอาง่ายๆนะคือกำลังลองเลยทุกคนแล้วก็คิดว่าเอ้ยจะมีคนคิดแบบบูมไหมวะที่เอาเซรั่มทาฝ้ากระมาทาหน้าเพื่อความใสใครทำอยู่เม้นหน่อยมีคนไม่ปกติเหมือนกันเปล่า เนี่ยกล่องเขาขวดเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนว่าก็ว่านะตัวเนี้ยมารีเบอร์เนอร์เป็นพรีเซนเตอร์นะเอาดีๆแล้วคือช่วงเนี้ยก็คือพกตลอดไปไหนก็คือเอาตัวนี้ไปด้วยแล้วก็คือตัวนี้คือเซรั่มที่เคลมเรื่องฝ้ากระแต่ยังไงก็คือนะครับทุกคนตัวน้องเองเนี่ยก็ยังเคลมเรื่องหน้าขาวกระจ่างใสอยู่ดีและอีกเรื่องนะที่ตัวเนี้ยโคตรเด็ดเลยก็คือรอยสิวรอยดำรอยแดงอ่ะเขาบอกว่าดีมากพูดถึงบอกว่าบูมอ่ะชอบใช้อะไรแบบนี้มากแต่ก็ต้องดูเรื่องความรุนแรงด้วยนะเพราะอย่าลืมว่าเราเป็นคนผิวที่แบบผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวยังเป็นผิวที่แบบ sensitive อยู่อะแต่ความพีคของตัวเนี้ยคือเขาเคลมว่าคนท้องสามารถใช้ได้บูมก็เลยแบบเอ๊ะเราก็ต้องใช้ได้เพราะสำหรับคนท้องคือต้องอ่อนโยนมากๆแล้วเขาเคลมมี5ฟรีคือไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำมันไม่มีสารแต่งสี ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีซิลิโคนก็รอดแหละก็น่าจะรอดนะแล้วก่อนหน้านี้ทุกคนบูมก็คือเริ่มใช้มาบ้างแล้วแต่เดี๋ยวเราไปใช้ต่ออีกสักพักดูกันแบบยาวๆว่าถ้าใช้แล้วจะเป็นยังไง ทุกคนมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกันดีกว่าคือจริงๆอ่ะก็คือไม่ได้แปลกใจอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นสูตรของบูมอยู่แล้วแต่ที่อยากรู้อ่ะทุกคนคือคำเคลมหรือว่ารีวิวที่อ่านมาก่อนที่บูมจะซื้อแล้วก็เอามาทดลองจริงๆเนี่ยคือความรู้สึกอ่ะมันตรงกันไหมแล้วก็แบบเราอ่ะจะรู้สึกเหมือนเขาหรือเปล่าเอาเรื่องที่แบบไม่แปลกใจก่อนนะเรื่องความใสคือต้องได้ถ้าไม่ได้คือโกรธงอนคือไม่ลงคลิปแน่
เรื่องของเรื่องคือตอนต้นคลิปนู่นน่ะ
บูมอวยไปแล้วว่าถ้าอยากหน้าใสให้ใช้เซรั่มที่ช่วยเรื่องฝ้ากระมันจะดีมากแล้วถ้าลองตัวเนี้ยเราไม่ใส่ก็คือจบนะไม่ลงคลิปก็จะไปลองตัวอื่นต่อ <laughs> แต่อันเนี้ยได้เอาจริงๆเรียกว่าแบบไม่ผิดหวังดีกว่าและยิ่งกว่านั้นคือเรื่องรอยสิวอ่ะไม่ผิดหวังเลยคือเคยบอกแล้วว่าฝ้ากระถ้ามันดีขึ้นได้นะรอยสิวก็คือต้องหายเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บแต่สำหรับบูมนะตัวเนี้ยเรื่องที่บูมชอบส่วนตัวเลยคือน้องตัวเนี้ยอ่อนโยนจริงใช้แล้วอ่ะมันไม่มีความแบบยุบยิบยุบยิบหน้าคือมันไม่ได้รุนแรงแล้วคือเนื้อเซรั่มเขาอ่ะทุกคนเนี่ย อุ้ยหมด เดี๋ยวจะพยายามบีบให้ ไม่ออกแล้วเนี่ยอ่ะให้ดูเห็นปะเนื้อเขาจะเป็นแบบ soft ใสเบาเลยแล้วก็แบบทาไปไงทุกคนผิวคือฉ่ำมากแล้วก็คือซึมไวนะแต่รู้สึกแบบเย็นๆผิวใครที่กลัวอุดตันอะไรเงี้ยทุกคนไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวเนี้ยสบายผิวมาก แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแต่ก็ยังแบบรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นนะงงปะเอาง่ายๆเลยนะซึมไวไม่หนักผิวแล้วพอใช้นานๆอ่ะผิวมันแบบแน่นขึ้นคือมันเหมือนแบบกระชับขึ้นอ่ะผิวมันจะแบบฟูมากเหมือนน้ำเยอะอ่ะหน้านี่คือแบบไม่แห้งเลยโดยปกตินะทุกคนเซรั่มที่แบบว่ากระอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เรื่องพวกนี้อันเนี้ยชอบแล้วเหมือนจะได้เรื่องผิวแข็งแรงด้วยเพราะช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีสิวให้เห็นเท่าไหร่เลยอะความรู้สึกอะทุกคนถ้าดูที่ส่วนผสมตั้งแต่แรกอะก็น่าจะพอแบบเดาได้เพราะจริงๆส่วนผสมเขาอะจะมีวิตามินซีจากผลคาคาดูพัมซึ่งเป็นวิตามินซีที่แบบเข้มข้นมากเข้มข้นกว่าส้มอะ100 เท่ามีวิตามิน B3 มีกิกะไว้ มี hyaluronic acid คือผลลัพธ์อะค่อนข้างตรงกับส่วนผสมที่ใส่มาเลย เป็น whitening ที่แบบสบายหน้ามากขาวใส แล้วคือตัวเนี้ยนะ ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลย ถ้าวันไหนผิวโทรมๆก็คือทาซ้ำสองรอบ ทารอบแรกก่อนแล้วก็ทิ้งให้ซึม พอซึมปุ๊บทาซ้ำอีก
ตื่นมานะ ถ้ามีงานก็คือใช้ผิวได้เลย ไม่เชื่อลองดู
แล้วเรื่องฝ้ากระถ้าใครเป็นนะเขาเคลมว่า 14 วัน ขนาดนั้นเลย แล้วก็ตัวเนี้ยสั่งมาเล่นๆขำๆตอนลดราคา ได้มาแบบ 690 อะถูกมากปกติคือพันกว่าลดเยอะแหละก็เลยสั่งมา แต่คือใช้จริงจังเวอร์หมดแล้วบูมซื้อมาจาก Shopee นะครับทุกคน Lazada ก็มีเคยเห็นอยู่ เดี๋ยวพวกช่องทางอะไรเงี้ยทุกคนจะหาลิงก์แปะไว้ให้ใต้คลิปนี้อีกทีนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนการลองใช้เซรั่มทาฝ้ากระมาทาเพื่อความใสนะครับทุกคนตัวนี้ที่ลองก็คือคาร่าสกินก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งมาตั้งแต่ให้บูมด้วยถ้าอยากทำคลิปอะไรอีกหรืออยากให้ hack สกินแคร์เรื่องไหนอีกนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปกันนะบ๊ายบายอ๋อฝากกดติดตาม IG ด้วยมี _saran นะครับทุกคนบ๊ายบาย